ผีบาทเดียว ภูมิใจเสนอ เรื่อง รถโรงเรียน ก่อนรับชม โปรดช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืม กด Subscribe ด้วยนะ ขอขอบคุณล่วงหน้าทุกท่านที่กด ขอให้ผีคุ้มครอง โก้ เด็กหนุ่มวัยเพียง 25 ปี กำลังขี่รถจักรยานยนต์ เพื่อหางานทำ หลังจากช่วงโควิดมานี้ งานการก็หาทำยากเสียเหลือเกิน คนที่มีงานทำ ก็ต้องอดทนเก็บงานตัวเองไว้ให้ดีๆ เผลอๆ อาจจะตกงานเอาเสียดื้อๆ เขาขี่รถจักรยานยนต์ หางานทำมาตลอดเกือบทั้งวัน แต่ว่า วันนี้ ไม่น่าจะหาได้แล้ว จนโชคเข้าข้างโก้ ขณะที่กำลังเดินทางมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะกลับที่พัก เขาเหลือบตาเห็นป้ายรับสมัครงานคนขับรถโรงเรียน โก้ จึงรีบกลับรถไปในทันที เข้าไปหาพนักงานที่กำลังติดป้ายอยู่ ว่าขอสมัครงานได้ ต้องทำอย่างไรบ้าง พี่พนักงานเขาก็แนะนำให้เข้าไปกรอกใบสมัครทิ้งเอาไว้ แต่เพียงแค่โก้เดินผ่าน ผู้จัดการ ได้ยินเสียงของโก้ ก็รีบให้เข้ามาสัมภาษณ์งานในห้องโดยทันที คำถามสุดท้าย ที่ทำให้โก้ได้พอยิ้มออกมาได้อย่างไม่หุบ คือ สามารถเริ่มงานได้เลยหรือไม่ ซึ่งเขาก็ตอบว่าได้ ผู้จัดการ จึงให้เขาเริ่มงานในวันพรุ่งนี้เลย โดยระบุให้เขารับส่งเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เมื่อโก้กลับมาถึงบ้าน คืนของวันนี้ช่างทำเอาเขานอนไม่หลับด้วยความตื่นเต้น ที่จะได้ทำงานวันแรก รุ่งเช้าโก้รีบตื่นขึ้นไปทำงานก่อนเวลาถึง1 ชั่วโมง เขาจึงไปนั่งรอที่ป้อมยามเพื่อรอรับรถตู้ที่จะขับไปทำงาน เมื่อเขาเห็นรถของเขา เขาก็ต้องร้องว้าวออกมาด้วยความประหลาดใจ ว่าทำไมรถคันนี้จึงใหม่เอี่ยมกว่าทุกคัน จากนั้น โก้ก็เริ่มทำความสะอาดและตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถ ก่อนออกไปรับเด็กนักเรียน หัวหน้าได้กำชับว่า ก่อนจะปิดรถ ต้องนับจำนวนเด็กทุกครั้ง ก่อนขึ้นและหลังจากเด็กลงจนหมดทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนตามกฎของบริษัท กว่าโก้จะส่งเด็กทุกคนจนครบทุกบ้านเสร็จเกือบมืดทุกวัน โดยก่อนเลิกงาน เขาก็จะขับรถไปส่งที่อู่ทุกครั้ง จนมีอยู่วันหนึ่ง บนถนนเกิดอุบัติเหตุ รถยนต์เฉี่ยวชนกัน ทำให้โก้ส่งเด็กช้ากว่าปกติเพราะรถติดมาก เขาจึงโทรไปแจ้งกับหัวหน้าที่อยู่ที่อู่ว่า จะขอขับรถตู้ กลับไปที่บ้านเลย เพราะกว่าเขาจะส่งเด็กทุกคนครบ อาจจะทำให้มืด อู่จะปิดเสียก่อนเป็นแน่ ซึ่งทางหัวหน้าของโก้ก็ใจดีอนุญาตให้โก้นำรถกลับไปที่บ้านได้ เมื่อโก้ขับรถถึงบ้าน จอดเสร็จเรียบร้อย ก็เจอกับป้านุช ป้าเพื่อนบ้านที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ หลังจากทักทายกับป้านุชเสร็จเรียบร้อย โก้ก็ได้ขอตัวไปอาบน้ำ เพราะใกล้จะมืดแล้ว เขาสังเกตเห็นป้านุชมองเขาแปลกๆ เหมือนมีอะไรจะเอ่ยถาม แต่ก็ทำอ้ำๆอึ้งๆ จนเมื่อโก้กำลังจะเปิดประตูบ้าน เสียงป้านุชก็ตะโกนถามโก้ว่า ทำไมไม่เรียกเด็กในรถลงมาด้วยล่ะ โก้จึงตอบกลับไปว่า ป้าตาฝาดไปแล้ว เด็กที่ไหนกัน ผมมาคนเดียว ป้านุชทำหน้าตกใจยิ่งขึ้น หลังจากที่แกจ้องมองจนแน่ใจแล้วแกก็วิ่งหนีไปเข้าบ้าน โดยไม่พูดอะไรกับโก้อีกเลย แต่ด้วยความสงสัย โก้จึงเดินกลับไปที่รถ แล้วเปิดประตูตรวจสอบเพื่อความแน่ใจอีกรอบ แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ จนพอปิดประตู จะหันหลังกลับเข้าบ้านทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงเคาะที่กระจกรถ โก้หันกลับไปมองดูที่รถอีกครั้งด้วยความประหลาดใจ จนเขาชะโงกหน้ามองผ่านกระจกไปที่ด้านหลังรถ จ้องจนแน่ใจ จนสังเกตเห็นเบาะรถด้านหลังถูกปรับลงจนเกือบสุด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ เขาก็เพิ่งเก็บกวาดรถเสร็จเรียบร้อย เขาก็คิดปลอบใจตัวเองว่า คงหลงหลงลืมลืม จึงขึ้นไปในรถ เพื่อปรับเบาะให้เรียบร้อย เพียงแค่เอื้อมมือ จะไปปรับเบาะ จู่ๆเสียงแตรกดก็ดังขึ้น โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรกับรถตู้เลย พอสิ้นเสียงแตรรถดัง จู่ๆไฟหน้ารถก็เปิดเอง โก้เริ่มใจคอไม่ดี เริ่มกลัวอย่างบอกไม่ถูก จึงรีบเปิดประตูรถออกจากรถ แต่ประตูรถก็กลับล็อกเสียอีก เสียงสุนัขข้างบ้านก็ดันมาหอนพร้อมใจกันเสียนี่ ขณะที่โก้กำลังพยายามเปิดประตูรถอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงมาจากที่เบาะด้านหลังของเขาเอง จนทำให้เขาต้องร้องผวาออกมาเสียงดัง เพราะสิ่งที่เขาเห็น คือเด็กผู้ชายหน้าตาขาวซีด ขยับเข้ามาใกล้เขาทีละนิดทีละนิด จนมากระทั่งหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ในหัวของโก้ก็คิดว่าอะไรก็ตามที่ทำให้มาอยู่ตรงนี้ ก็ขอให้ไปในภพภูมิที่ดี และพรุ่งนี้จะทำบุญไปให้ ด้วยความกลัวอย่างมากจนทำให้โก้ช็อกจนรู้สึกสะดุ้งตัวอีกที ก็เกือบรุ่งเช้าพอดี เขาจึงรีบออกไปทำงานแต่เช้า โดยโก้ได้รีบเล่าเรื่องที่ตนพบเจอให้กับหัวหน้าตนเองฟัง เพราะเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ทำให้เขา ไม่กล้าขับรถคันนี้อีกเลย หัวหน้า จึงเล่าให้กับโก้ฟังว่า เมื่อ8 เดือนก่อนหน้านี้ รถตู้โดยสารคันนี้ พนักงานส่งเด็กกลับบ้านหมดแล้วลืมตรวจดูรถตู้ก่อนคืนอู่ พอตกดึก ทางบ้านของเด็กนักเรียนโทรกลับมาที่หัวหน้า เพราะไม่มีเด็กกลับบ้าน จึงต้องเรียกพนักงานให้เข้าไปดูในรถตู้โดยสารอีกครั้ง ก็พบว่าเด็กอยู่ในรถตู้ แต่อยู่ในสภาพของร่างไร้วิญญาณเสียแล้ว แล้วรถตู้คันนี้ ก็โดนยึดไว้ที่โรงพัก เพราะว่ายังอยู่ในคดีความอยู่ แต่พอตรวจสอบคดีความเสร็จเรียบร้อย ทางตำรวจ ก็คืนรถกลับมาให้ทางสำนักงาน ซึ่งทางตำรวจ ก็เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า ในระหว่างที่อยู่ในโรงพักทุกวัน จะมีคนที่เดินผ่านไปผ่านมา เห็นเด็ก นั่งร้องไห้บ้าง เคาะกระจกเรียกบ้าง ซึ่งหลังจากที่โก้ได้ยินประวัติรถคันนี้แล้ว โก้จึงบอกกับหัวหน้าว่า โก้ขอลาออก ซึ่งหัวหน้าของโก้ก็ยินดี ที่จะให้โก้ไปขับรถโดยสารคันอื่นแทน เพราะพนักงานขับรถสายดังกล่าวเพิ่งเสียชีวิต